ว้าว ทีเล็กพ่นไฟด้วยครับ
โอ้
คนไหนนะจุ๋ยจุงนะจุ๋ยไปเลยคนไหนนะจุ๋ยครับ คนไหนนะจุ๋ยลูกนะจุ๋
อันนี้นะพุธ
ย โอเค
อันนี้นะพุธลูก
ไปโอเคนะจุ๋ยมาแล้วครับ นะครับ
นะพุธลงได้ไหม ถ้านะพุธลงน้องพี่จะออกเหรอ
ซ้อมเลี้ยงซ้อมเลี้ยง
ซ้อมเลี้ยงซ้อมเลี้ยง
นี่วันนี้คุณแม่เขาเตรียมอาหารต้อนรับเด็กๆนะครับแม่ทำอะไรอ่ะ
เกี๊ยวน้ำค่ะ
โอ้เยอะมากเลยเนี่ยเด็กๆกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พ่อกับแม่เด็กๆเราด้วยไง
พี่พี่กับพี่ออยกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เราด้วยนะทำไมต้องแยกเป็น
ตัวใหญ่ๆ
กระมังเล็กกระมังใหญ่อะ
ถ้าเลือกได้เขาจะไม่กินกระเทียมเพราะก่อนหน้านี้เขาแพ้กระเทียมซึ่งจุ๋ยเข้าใจมากๆจุ๋ยก็เลยจะแยกให้
อ๋อ เพราะว่าก่อนนั้นที่รักก็แพ้กระเทียมเจอครอบครัวนู้นนะโอ้รับรองเจียวจ้าวแน่นอนคือวันนี้เราก็เจอน้องพีกับน้องทีใช่ไหมลูกพี่บีมกับพี่ออยเป็นครั้งแรกเราก็กลัวว่าเขาจะไม่เล่นด้วย วันนี้นี่ครับเตรียมของเล่นเยอะแยะมากมายนะฮะเอาไว้แบบหลอกล่อน้องๆเด็กแฝดเลโก้ก็มีแก๊ง jungle jungle นะฮะแก๊งแบบสวนสัตว์ รถขยะไดโนเสาร์เตรียมไว้หลอกล่อน้องๆเด็กๆนะครับพี่พนันได้เลยว่าเด็กต้องกลัวพี่จุ๋ยแน่ๆเจอพี่จุ๋ยปั๊บไม่กล้าเข้าหาร้องค่อยดูนะยังไม่หมดของเล่นที่วันนี้เตรียมให้คู่แฝดนะครับจัดเต็มไม่ใช่มอไซค์คันนี้นะมอไซค์อันนี้ของนพุทธเองอันนี้ครับดูถึงขั้นเคลียร์ลงรถทำเป็นสระว่ายน้ำน้อยๆให้เด็กๆเนาะเด็กๆเขาก็จะชอบแบบเล่นน้ำอ่ะน้องจะพุ่งมาตรงนี้เลยไหมหรือเราจะเตรียมเกอร์สรุปแล้วน้องๆก็คือแบบไม่ได้อยากเล่นน้ำอ่ะหงอว่ะสรุปเราแช่กันเองเลยนะครับจริงจังมากจริงจังมาก แกะเลยเหรอชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไรครับพี่ทีหรือพี่พีครับ อันนี้พี่พุทธครับ
ข้างในเขา
ขอคุยขอคุยกับเพื่อนซีก่อน
ขยะด้วยนะ
อะไรนะ
สองล้อเลยนะล้ออย่าบลูเวลาเลย
ใหญ่เบลเลอร์บาร่าเลยใช่ไหมเดี๋ยวแกะให้อันนี้อันนี้เรียกว่ารถอะไรครับรถอะไรครับ
เก็บขยะ
รถเก็บขยะ
ว้าวว้าว
ว้าวไดโนเสาร์ร้องยังไงครับ ว้าว
อันนี้มีตัวแค่สองอาเลย
โอ้ยเก่งมาก ตัวนี้ตัวอะไร
ตัวนี้อะไร
มาละ อ้าวลูกอย่างเงียบเลย
สีอะไรสีสีอะไรสีอะไร
สีอะไรครับ
เออ
กัดกัดกัด
แม่
โอ้ยทำไมท้องใหญ่จังเลยอ่ะ
หุยทำไมแม่พุ่งขนาดเนี้ย
อาจจะท้องสอง ด้วยอ่ะเหมือนกล้ามเนื้อเรามันอาจจะแบบไม่กระชับเหมือน
อ่ะนั่นแฟนบังกล้องเขา
อ่า
ท้องแรก
ข้อนี้ของหนูวันนี้สิบเจ็ดวีค
ตื่นเต้นไหม
แต่หนูยังเล็กอยู่เนาะ
นี่ พี่บีมนะครับเจ้าของฉายาพ่อลูกดก ไดโนเสาร์
แต่เขารู้ด้วยนะว่าเป็นรถขยะ
ไดโนเสาร์มาแล้วอ้าวไปอ้า
โอ้โห โอ
โอ้
ย้พ่ายแพ้พ่ายแพ้พ่ายแพ้แล้วทำไมตัวเล็กแต่แรงดีนะ
ยกระเด็นแล้วนะ ตัวเล็กอะไรดิโอ้โอ้โห
โอ้โห
สู้ไม่ไหวเลย
โอ้โหสู้ไม่ได้แล้ว
พี่เล็กพ่นไฟด้วยครับ
โอ้ ส่วนอันนี้เอาไปต่อนะเนี่ยสี่บวกงั้นรอหน่อยนะลูกนะ
เดี๋ยวรอรอก่อน
น้องพี่อมแน่
ขอบคุณครับก่อน
น้องพี่อมแน่ๆแต่น้องพี่ก็อย่าอมสิลูก
น้องพีน้องพีน้อง
เดี๋ยวน้องพี่จะอมอันนี้เดี๋ยวน้องพี่จะอมอันนี้
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
เขาห้ามอมค่ะลูก
ห้ามอม
ห้ามอมครับ
ขอบคุณครับสวย
ครับหล่อๆทำไง
ขอบคุณหนึ่งดอก
ๆขอบคุณครับ เอาก้มหัวสวย
บ้านนี้ขาวมาก
ข่าวสุดๆ
พี่บีมก็ขาวพี่ออยก็ขาวขาวแบบ
เออบ้านนี้หลบผิวนิดนึง
ดูดิ ดู ดูสิ
ฝนมาแล้ว
แต่ไม่เป็นไรมันอยู่ใต้หลังคา
อ่า
ใส่หมวกด้วยนะ
พ่อบอกพี่จำและเธอนาเรา
อ่า ทำเราหน่อย
โอ้
ทำท่าหล่อทีนึงทำท่าหล่อทีนึงทำท่าหล่อทำไง
โอ้ย โอ้ ทำไมคึกคักขนาดเนี้ย
พร้อมไหมลูก
ยกมือด้วยลูกป้าเอ็มสวยเหมือนใคร
โอ้
โอ้
ย
แล้วป้าออนอ่ะแล้วป้าออนอ่ะ
ป้าออนสวยมาเลย โอ้ย
แล้วป้าจุ๋ยอ่ะป้าจุ๋ยอ่ะ
นะนะ
น้าจุ๋ยอ่ะ
สวยเลย
น้าจุ๋ยสวยเหมือนไร
โอเคเบาหน่อยเพิ่งรู้จัก
เบาเชียว
นี่นะจุ๋ยคนนี้ นี่นะพุฒ
อันนี้นะพุฒครับอันนี้นะจุ๋ยคนไหนนะจุ๋ยจูงนะจุ๋ยไปเลยคนไหนนะจุ๋ยครับ
อันนี้นะจุ๋ย
คนไหนนะจุ๋ยลูก
นะจุ๋
อันนี้นะพุฒ
ยโอเค
อันนี้นะพุฒลูก
ไปโอเคนะจุ๋ยมาแล้วครับ นะครับโหแดดโอ้ยฝนตก
มีครีมอาบน้ำเด็กน้อยเอ้ยฝนตกแดดออกไปอีก
ฝนตก อยากเล่นน้ำบ้างจังเลยอ่ะ
ให้นะพุฒเล่นน้ำด้วยได้ไหม
ขอลงไปเล่นน้ำด้วยคนได้ไหม
ไม่
น้อง
โอ้ย
เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้ลูก
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้
มันไม่ยอมแพ้แล้ว
นู่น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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แต่น้องพีเขาเป็นคนแบบสู้ทนนะไหนคะ
เลี้ยงยังไงให้ช่างพูดแล้วแบบ
อ๋อ
เชื่อฟัง
คือออยก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นสูตรสำเร็จหรือเปล่านะแต่ว่าตั้งแต่ตอนเขาเป็นเด็กอ่ะเราก็จะคุยกับเขาไปเรื่อยเหมือนเหมือนคุยกับต้นไม้อย่างเงี้ยเป็นยังไงวันนี้โอเคไหมหรือแม้กระทั่งแบบอวยพรลูกคืออาจจะเป็นคนอวยพรลูกทุกวัน
อ่า
คิดอะไรออกก็จะอวยพรเป็นแข็งแรงนะเติบโตเป็นคนดีนะนำความเจริญรุ่งเรืองมา
ทำไรลูก
ตั้งแต่ท้องหรือว่าคลอดแล้ว
ให้
ไปไปถอด
คะ
ตั้งแต่ท้องเลย
เพิร์ดไหม
อ่
แล้วพอเวลาลูกหลับอย่างเงี้ยเรากล่อม
เอาไปถอดเพิร์ด
า
เขาหลับเสร็จเราก็จะอวยพรเขาเรารู้สึกว่าพรของแม่มันน่าจะศักดิ์สิทธิ์
อ่
คือไอสอนมันต้องสอนแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งอะที่แม่สอนมาก็คือใช้จิตเราอะในการสั่งก็คือเหมือนอวยพรลูกในใจอะสมมติว่าเราเห็นลูกดื้ออย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีมโนภาพของเราในใจว่าเออเราเราอยากให้ลูกเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ว่าในในทางกายภาพเราก็สอนเขาด้วยเลยเขาเรียกคำว่าได้ดั่งใจมันเป็นแบบนั้นนะจุเขากำลัง
แต่เขาฟังพี่นะหมายถึงว่าแบบเหมือนเป็นเสียงที่แบบทรงพลัง
อาจจะเป็นเพราะว่าเสียงเราดุด้วยมั้งว่าทำไมเขาถึงกลัวกลัวแม่มากกว่ากลัวพ่ออย่างเงี้ย
แม่ดุจะตาย ดูหน้าดิ โอ้โห ไม่เห็นต้องมาถามเลย
เวลาเราเวลาเขาดื้อหรือว่าเขาเขาทะเลาะกันอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้แบบดุเขารุนแรงนะเพราะว่าเด็กทะเลาะกันเรื่องธรรมดาเพราะถ้าเราดุอีกคนนึงเราจะรู้สึกว่าอีกคนนึงจะได้ใจ
อ่า
เราก็จะหยิบเขาออกมาแล้วก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้อย่างนี้ไม่ดีนะแบบรักกันนะกอดกันนะอย่างนี้แต่ถ้าสมมติเขาดื้อกับเราอะ
อ่า ค่ะ
ไม่ได้ความรู้สึกพี่คือไม่งั้นเราเอาเขาไม่อยู่คือถ้ามันเด็กอย่างเงี้ยแล้วเรายังว่าเราคุยกับเขาแล้วมันไม่สามารถ
อ่า
control ได้อะอีกหน่อยถ้าเขาโตขึ้นไปแล้วเขายิ่งมีความเป็นตัวของตัวเองขึ้นความมี seniority ในบ้านมันแบบไม่มีอะไรเงี้ยหรือเราเราเราไปทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาจนเกินไป
อ่า เทคนิคพี่ออยคือ balance
เขาดื้อกับเราปุ๊บเราก็จะเสียงสองขึ้นมาแต่ไม่ใช่แบบเสียงสองละมุนนะคือเสียงสองที่แบบหนักแน่นสมมติเราเรียกเขาแบบพี่ทีพี่ทีก็จะแบบพี่ที
อ๋อมีเสียงสองหนักแน่น
เราจะมีความแบบเสียงดังขึ้นแต่ว่าไม่สูงถ้าสมมติสูงปุ๊บมันจะดูเหมือนเราอะโกรธแต่อันนี้คือเราแบบ
ได้จิตวิทยา
โอ้ เปลี่ยนหมดแล้วพุทธ
ฉันกำลังตั้งใจที่จะคุยกับเธอแล้วเวลาคุยเราก็จะแบบมานี่มานั่งคุยตรงนี้มองหน้ามามี
อุ๊ย
ต้องมองหน้าด้วยเพราะไม่งั้นนางก็จะแบบ
มองหน้า และที่ทำโทษให้ให้ให้แบบเหมือนกอดมันได้ผลไหมแม่
กอดใช่ไหม กอด ได้ผลว่าเขารู้ว่านี่คือการทำโทษเราอะไม่รู้สึกผิดด้วยเพราะว่าพอเวลามันผ่านไปอะเรากลับไปดูคลิปเขาตอนเขาเป็นเด็ก ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำโทษเขาอะ
อ่าฮะ
เราจะรู้สึกว่าเขาตัวเล็กมากเลยเขาเขาไม่เข้าใจหรอกสิ่งที่เราสอนน่ะแต่ถ้าวันนั้นเราใช้อารมณ์แล้วตีเขาไปอะเรากลับไปดู
อ่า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 
ได้ไหม
ตรงนั้นเราจะรู้สึกเสียใจมากเลย
ได้ไหมลูก
ทุกวันนี้นะกลับไปดูคลิปลูกเก่าๆกี่ทีก็รู้สึกว่า
อ๋อ
ไอ้พ่อพ่ออ่ะพ่อพ่อให้ให้
ดีใจที่ไม่ได้ตีเขา
ต้องลองดูนะคะว่า PJ น้อยนะจุ๋ยจะใจเย็นหรือเปล่าเหมือนน่าจะเหมือนบ้านพี่ออยอ่ะคืออันเนี้ยน่าจะดูดุกว่าพ่อ
ต้องใจเย็น เออดูดูจุ๋ยก็รู้ว่าจุ๋ยต้องดุอย่างตอนนี้เขายังพูดไม่ได้อย่างเงี้ยสมมติว่าเขาเออแอะแอะหรือเขาเริ่มงอแงว่าเรารู้สึกเขาอยากจะได้อะไรเงี้ยเราจะชี้นำเขาอย่างเช่นแบบ อยากกินน้ำหรอหิวหรอลูกหรือแบบอยากออกไปเดินเล่นหรอ
อ่า
และถ้าสมมติว่าเราพูดว่าอยากออกไปเดินเล่นหรอแล้วเขาดูทำท่าเหมือนแบบมันใช่
ใช่
เราก็จะพาเขาออกไปเดินเล่นให้เขาเข้าใจ keyword ว่านี่คือการออกไปเดินเล่น
ระวังรถติดนะนี่ใครสอน
เขามาเอามาประกอบกันเองคือเขาเป็นคนที่ไม่ชอบรถติดเวลารถอยู่นิ่งๆเขาจะบอกไม่เอาไปเลยไปเลยพี่ก็จะบอกว่ารถมันติดอยู่ลูกคนอื่นเขาก็ติดเหมือนเราเนี่ยคนอื่นเขาก็อยากไป แต่ว่ามันไปไม่ได้รถมันติดมันไฟแดงเห็นไหมเขาก็จะเรียนรู้แล้วว่าอ๋อรถมันติดเพราะมันไฟแดงเขาก็จะบอกว่าไม่ให้ไฟแดงเลยเดี๋ยวน้องพี่จะไปเข็นรถเลยคือเขาคิดต่อของเขาเอง
อ่าฮะ อ่า อืม
อย่าทำอย่างนั้นสิลูก อนาคตพ่อแม่มือใหม่
ซ้อมเลี้ยงซ้อม
ซ้อม
ซ้อม
เลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยงซ้อมเลี้ยง
ซ้อมเลี้ยงก่อน
ไม่ได้อยู่ในน้ำ
แล้วน้าพุฒต้องอยู่ในน้ำไหมครับ
อย่าก็แค่กัดนะ
โอ้แล้วพุฒกลัวหรือเปล่าแล้วพุฒกลัวจระเข้หรือเปล่าแล้วพุฒลงได้ไหม
ลงได้ไหม
ออกไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าน้าพุฒลงน้องพี่จะออกเหรอ
น้ำพุลงได้แต่ว่าพี่พีออกใช่ไหม โอเค
โอเคค่ะ
นี่มันสัตว์เด็ก
สระเด็กหุย
น้าพุฒ
น้าพุฒโตใหญ่มากแล้วนะ
งกไหม แต่ได้ข่าวว่านี่สารพุทธนะ
น้าพุฒก็เป็นเด็กนะน้าพุฒตัวแค่นี้เองได้ไหมน้าพุฒลงได้ไหม
ไฮไฟที่ไฮไฟ
ไปจับหน้านะพุทธหน่อยเร็วเอาจับหน้านะพุทธหน่อย
โอ้ยระวังลูกเดี๋ยวกล้องเปียพี่ธี
ว่ายน้ำเป็นยังลูก
ไหนเกาะเกาะขอบสระแล้วเตะเท้าทำไงลูก ไหนเกาะเกาะเตะเตะ
หนึ่งสองสามโอ้โห
อยากขึ้นหรือยังพ่อพ่อกับมามีเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ไปเถอะ
เย่เย่ไม่เย่เย่ตรงนี้ไม่เย่เย่
ก็ตรงนั้นมันเย็นสิลูก โหมีสิก มี
โอ้โห
มีสิกเลยนะ
อ่ะระวังครับระวังครับอ่ะระวังครับระวังลื่นครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคนเห็นหมด
ที่เห็นเห็นนี่คือไม่ใช่น้ำเปียกนะฮะเหงื่อ
ไหวไหมไหวไหมถ้ามีลูกไหวไหมเก่งมากเก่งมากคุณพ่อเก่งมาก
สบายสบาย สบายเลย ให้ที่รักเลี้ยงคนเดียว
เอ้ยคุณพ่อคุณพ่อต้องช่วยเลี้ยงนะ
มีมีค่ะเดี๋ยว
ทำเป็นแล้วเหรอลูก้
โอ
ว้าวเอาเลยไปแล้ว
ทานคุกกี้ไหมครับ
พอแล้วเนาะเดี๋ยวกินเกี๊ยวดีกว่าเนาะ
พอแล้วเดี๋ยวรอกินเกี๊ยวนะลูกนะเดี๋ยวรอกินเกี๊ยวนะจุ๋ยทำเกี๊ยวไว้ให้นะครับ
เอาไหมครับ ทำไงก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
แล้วหมอบอก สองจุดเจ็ด อะตกใจเลยนะ
สองจุดเจ็ดนี่คือแบบเป็น
คนไหนนะจุ๋ยคนไหนนะจุ๋ย
วันนี้
แล้วคนไหนนะพุทธนะพุทธคนไหน
เออ
วันนี้
อ๋อจำได้แล้วเนาะ
เออ
พ่อกับอามีกินข้าวได้แล้ว
เออ
ใช่
อ่ะไปพาพ่อพ่อกับแม่แม่ไปกินข้าวครับ
โอเคลูก อ่ะป่าป่าไหนลูกไหนอะหนู
ไป
ไปไหนหนูรู้อ่ะลูก
รู้เหรอว่าอยู่ที่ไหนลูก
เอาครัวอยู่ตรงไหนเอาพาไปเลย
โอ้ยใส่รองเท้าก่อนก็ได้นะลูกเดินที่วางไว้เพราะมันเดินออก
ทางนี้ครัวอยู่ทางนี้ครับ
ไปมุดห้องน้ำลูก
อ่ะ
เอาเรียกป้าเอ็มมาด้วยเรียกป้าเอ็ม
นพุทธนพุทธอุ้มไหมนพุทธอุ้มไปครัวไหม
ไอ้นาพุทธอุ้มไปครัวหน่อย
ป่าป่าป่าให้นะพุทธ
อุ้มบินไปครัวเลย
ไอ้นาพุทธอุ้มหน่อยบินบินอุ้ยป่ะแล้วถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อนรองเท้ามันเตะ
อุ้ยโอ้โหบินสูงๆเลยโอเค ไป
ครับถ่ายรูปหน่อย มองกล้องป้าหน่อยยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน พี่ๆนั่งได้เลยครับ
จุ๋ยไม่ไม่แพ้ท้อง
ได้ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานทางนี้นี่
君の虜になってしまえばきっと。
ยิ้มหวาน
เดี๋ยวไปเปิดจอใหญ่กัน
บอกเลยนะครับนี่แค่ประมาณสามนาทีเท่านั้นเองแขนเหลือแล้วครับผมขอลองอุ้มหน่อย
นี้แหละ
จุ๋ยห่อเกี๊ยวให้เลยนะลองลองกินดู
ไม่ได้อะ อยู่นู่น
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวตกลูก
เขาแยกกันครับ
ยังยัง
เตา อ้าว
ฮะ
มันเปรี้ยวถ้าเผื่อเขาไม่ชอบอะไรเขาจะบอกว่าเปรี้ยว
แม่ครัวก็เก่งหมดแล้วนะเนี่ย
ดูมองดูก็มองดีตัวทำอะไรก็มองตลอดเลย
ไม่กินอันนี้อ่ะอร่อยกว่าตั้งเยอะหนูไม่ยอมกิน
เกี๊ยวอร่อยนะ
เกี๊ยวน้ำของ
ตัวแล้วพี่ตีเก่งมาก
แม่จุ๋ยครับวันนี้ อันนี้เครื่องปรุงครับ
ครับครับเดี๋ยวป้าจับไว้ ค่ะ ครับเดี๋ยวจะเอาอะไรลูก
อยากได้แบบนี้มั้งไม่รู้
อ๋อเอาแบบนี้นะจุ๋ย
นี่ครับคุณแม่
โอ้โห
นะ
โอ้โห ไหนทำท่าพูดหน่อยสิ
แต่พูดพูดยังไง
พูดไง
โอ้โห
นั่นคือกินคนเดียวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ ลูกค้าลูกค้าลูกค้าว่าไงบ้างฮะลูกค้าว่าไง
เยี่ยมกูด
ลูกค้าบอกเยี่ยมกูด
เก่งจังเลยอ่ะ
เกี๊ยวที่ห่อมาคือไม่ได้ออกเลยนะฮะเพราะว่าน้องกินบะหมี่โอ้ดูดูดู
เคี้ยวเยอะๆนะเดี๋ยวติดคอนะลูก
บะหมี่เบาๆนะเบาๆนะเดี๋ยวป้าทำให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอรอก่อนใจเย็นนะ
ไม่เคยกินเด็กไม่เคยกินบะหมี่
โอ้โหคำใหญ่มาก
โอ้ยลูก
เดือนนี้ลูก
ถ้าคนอุ้มไปอ่ะ
โอเคเฮ้ย จึ๊บโอ้โหหนักไปด้วยกันเลยไหมครับ
พร้อมกันเลยเหรอ
โอ้โห เอาไปไปไปใครเปิดประตูให้หน่อยครับ ตู้ตู้ตู้สองคนไหวครับแต่นานๆไม่ไหวแน่นอน อุ้ยโอเคลงปุ๊บอ้าอ้าอันไหนครับรถแปลงร่างช่วงเวลาที่ เขาจะนิ่งที่สุดนะฮะเพราะว่าเขาจะสนใจบนหน้าจอทีวี
เขาเอานี้เอาวิดีโอออกแล้วก็เขากลายไปรู้เอากลายไปรู้ไอ้บูแล้วเลย
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ขา โอ้ย โอ้ยขา ขา โอ้ยขา เลือดออกปะเนี่ย ขา โอ้โห ขาเจ็บเจ็บตัวนี้ ขอ จุงหน่อย นี่ นี่ โอ้ หายเลย นี่ กูดเลย กูด นี่แน่นี่แน่
ตายไปเลย
อันนี้ก็ตายไปเลย
เอ้าตาย
มองกล้องนี้นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
พี่บ๊ายบายด้วย
ทำหน้ากด
น้องพี่น้องพี่บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย มองนี่มองนี่
เอาขาหน่อย
ตาขวางหน่อยตาขวางทำไงครับ
เอ้า
เนี่ย
แล้ว
แบงค์แล้วโอเค
แบงค์แล้ว
คุณพ่อคุณแม่มาให้นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ออยพี่บี
ของขวัญก่อนลูกเกิดคนแรกเลยนะ
อ่า
คนแรกเลยค่ะ
ได้ใช้ได้ใช้แน่เพราะว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ก็ยังติดไว้เลย
ส่วนของเราไม่มีอะไรเลยมีให้แต่ของเล่น
ใช่ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอหลาน
เขาให้แบบจริงจังมากเราให้
เดี๋ยวรอหลานสาวคลอดก่อน
ครับผมได้เลย
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่บีขอบคุณนะคะ
พี่บีขอบคุณครับพี่บอยขอบคุณครับ
บอกว่าจะไปเยี่ยมที่บ้านแต่มาเยี่ยมเราเอง
นี่แหละบ้านพี่มันเล็ก
โอ้ย
หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ อี พี นี้จะวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงนะฮะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ลาไปนอนแล้วครับทุกคน คนเดียวยังเหนื่อย เอ้ยสองคนยังเหนื่อยเลย <laughs> เลี้ยงแค่แป๊บเดียวเอง บ๊ายบาย